บสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ไอ้ซี่ทุกคนเด้อ
จ้าสวัสดีค่
ค่ะ
แอดมินทุกคนเด้อ
ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ได้ยินข่าวว่างวดที่แล้วเข้าตัวใดก็แม่
อัน ดีใจละอันอยู่ดอกคันลูกเต้ามาอันแม่อุดรก็ดีใจ ดีใจค่ะอปอยทั้งอื่นบ่สนใจ
บ่ได้ไปทางอื่น
นาคีก็บ่สนใจ
ค่ายากแขกคบแขกมาบ้านห้ลาย
อันแม่แม่ก็โอ ยแม่ก็จม
เออ
เออ จมให้เทวดา นั่นแล้วเขามากับบ่ปังจักเทื่อว่าซั่นดอกว่า
<laughs>
เสียจังไดคือบ่ปังให้เขาจักเทื่อซั่นได้โอ้ยบาดนี้เว้าขนคิงลูกอะเด้อ
ยามบ่มาปังโลดติ
ทำไมมาสามตัวแตกเลยคุณแม่เนาะ
บาด ป้าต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 าให้เขาเด้อบาดแม่น
ขนคิงลูกแล้ว
คนกิ้งรถแล้ว
เขาเป็นปุ่มได้บาดนี้
เฮ้ยจะจะทรงเหรอแม่
นั่น บาทนี้ละบาทสิได้เลข
แม่น เออ
ปูมาซูนคิง
โอ้ยก็ได้
โอ้
แล้ว
ตัวมาสู้ชิงแล้วเนาะ
งวดที่แล้วถือตัวใด
เด้อพอเอ้ยเข้ามาแล้วเด้ออันหน้าขี้กับอปอมาแล้วโง่มาแล้วนั่นน่ะบ่ให้เขาถือจักเทื่อ
เออ
ให้เขาถือในแม่จังสิได้มาจากฟังร้องฟังลำก็บ่ให้เขาถือจักเทื่อเนาะ
อืม
ไปเฮ็ดจังไดบาด พออันคิงลูกเป็นปุ่มก็บอกมาตัวสิให้เพิ่นตัวใดก็บอกมาให้มันเข้าให้มันแม่น
อืมขนคิงลุกเลยเหรอครับแม่
ตัวเนาะแม่นบ่หันโอ้ยผลคิงลูกบ
ซูนคิงเลย
ูบาบ แม่น
ที่ว่าเลขลอยมาตกใส่หัวเป็นไงครับแม่
ตกใส่หัวน่ะแล้ว
ว่า
อืม
เลขลอยมายังไงครับมาตกใส่หัวแม่
มันก็เพิ่งก็ตกลงเพิ่งก็ลอยมาเห็นอยู่เทิงฟ้าแม่นบ่
ครับ
งวดที่แล้วแม่นบ่เว้างวดที่แล้ว
ศูนย์เก้าเจ็ดป่ะแม่
โอ้ยที่แรกอะเห็นสองหนึ่งเก้าก็ยังวะ
อ่าสองหนึ่งเก้าแล้วศูนย์เก้าเจ็ดมาจากไหนครับ
ศูนย์เก้าเกตนั่นเอาแก้วน้ำมันขึ้นเทิงหิ้งพระ
อ่า
งวดที่แล้วนี้เด้
ครับ
อันบ้านเด็กแก้วน้ำนั้นหายไปแก้วหนึ่ง
ครับผม
ก็ตีเป็นอันหนึ่งศูนย์เก้าหมาอยู่ทางไทย ทางลากอะ
เอา
<laughs> ก็ตีเป็นหนึ่งศูนย์เก้า
ครับ
บ้านนี้ก็เลยบอกว่าน้องแก้วน้ำแม่น่ะไม่เกล็ดแก้วได้
ครับ
แต่ว่าบอกไปน่ะหนึ่งศูนย์เก้าแต่ว่าแก้วน้ำมันมีเกล็ดแก้วท่านผู้ใดสิเอาแก้วน้ำมาสั้นมาบอกอีซี่นะ
ครับผม
ท่านสิเอาแก้วน้ำก็ไปตีเอาเด้อท่านมาแก้วน้ำมาสั้น เอาขึ้นเกล็ดแก้ว อันเลขแก้วน้ำมันมีหนึ่งศูนย์เก้าว่าสั้นขึ้นเกล็ดแก้วได้น้องว่าสั้นจันจิดาว่าสั้น นี่มันอันนะบ่ละเลขตัวนี้ว่าสั้นได้ว่าน่ะ
โอ
อื้ ม
เออ
ที่มาของศูนย์เก้าเจ็ด
ก็บอกแต่งวดก่อนน่ะ แมน
อืม
มันเข้าสี่ตัวพุ่นได้บ่
เออ
มันก็เข้าสองห้ามันบ่หนึ่งศูนย์เก้าเกตนั่นดิ
เออ โอ
โอ
มัน้ขาด้ไปสองตัวรางวัลที่หนึ่งอะแม่
โอ
เอ้อ อันยังว่าก็บอกอันจันจิราอยู่
ครับ
งวดเบิ่งหันน่ะ จันจิราว่าแม่ อันอปอเพิ่นบ่มาเด้อกำหน้าขี้แม่ก็บ่ว่าเออให้รักระเบิดได้ถอยจักเทื่อว่าท่านรักอยู่บ่มีไผซื้อมาได้
บ่มีไผรู้
ซื้อบ่ได้เออผู้ใดก็โทรมาว่า
งวดนี้เอาขึ้นไปแก้วน้ำ
นวดนี้เอาขึ้นอันสามแก้วเด้อบาน
อืม
อืม
สามแก้ว
เอารอบนี้เอาขึ้นสามแก้ววะแม่
แมนขึ้นสามแก้วบาน
ครับ
ดมเลยเด้อบานดมแล้วว่าเป็นหยังดอกื
อ ม
เอาขึ้นสามแก้ว
ครับผม
บานนี้เห็นเลขร้อยมาน่ะศูนย์สาม
อืมเลขลอยมาศูนย์สาม
ศูนย์สามบานนี้ไปนอนกลางคืน
ครับ
ไปนอนกลางคืนแล้วว่าเอาสิออกตัวนี้บ่ศูนย์สามนี่บ่ว่าซั่นว่าให้นอนหลับมาเด้ออีพอเทวดาเอ้ยว่าซั่น
ครับผม อื
ให้ฝันดีในเด้อว่าซั่นว่า
ม ครับแม่
ได้เอาคืนไปบัดนี้ไปนอน ไปนอนเขาเด้อว่าอั่นเจ้าซื้อเลขแล้วบ่ว่าซั่นว่า
อืม
โอ้ยก็บ่ทันซื้อละว่าซั่นว่าเอาบ่ต้องซื้อหรอกว่าซั่นข่อยสิไปซื้อเองสิซื้อให้ว่าซั่นว่า
ครับแม่
เออเดี๋ยวไปซื้อเขาเดี๋ยวไปซื้อซื้อบ่ทันได้ซื้อซ้ำมาฟังเลขบาดนี้วิทยุน่ะนั่นน่ะว่าออกเลขออกว่าซั่นเด้ออกรางวัลเพิ่นว่าออกสามศูนย์แตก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 จังซี่นะ
อืม
แตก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 
เอ อ
โอ
เพิ่นบอกให้วิทยุนั่น
้แตก
สามศูนย์แตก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 
แม่นแตกแตกแตกว่าซั่นว่าโอ้ยเจ้าบ่ต้องไปซื้อเด้ออันผมซื้อให้แล้วเพิ่นว่า
ในฝัน
ในฝัน
ครับ
บานมันก็ไปฟังวิทยุในมือนั่นในฝ่า
อืม
บานเรียกออกสามศูนย์
โอ้งวดนี้ใช่ไหมแม่
งวดนี่ล่ะเออ งวดนี่ล่ะสามศูนย์เลยบอกไปนั่นนะก็ให้ตีเอาอันนี้หวยรัฐบาลเด้อเป็นแนวทาง
ครับ โอ้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะสามศูนย์ใช่ไหมครับ
แม่น บานนี้สามศูนย์บานนี้เพิ่งก็เลยอีซี่โทรมา
ครับ
อันเพิ่นไปดึงไว้สามศูนย์นั่นแม่อุดรก็เลยว่าสิไปดึงหาไว้คือกันแต่ต่อเนื่องเลยนี่บานนี้ไปดึงหาไว้มันบ่มีบานเอซี่เพิ่นน่ะโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่แม่ฝันดีแล้วเด้อเพิ่นว่าสั่นเอาฝันจังไดโอ้ยเข้าได้ละเลขนั่นเพิ่นว่าเอาเข้าจังไดล่ะอันให้เว้าคือเก่าล่ะล่ามุกบอกก็ยังว่า <laughs> เอาเพิ่นว่าฝันว่าไปโจกของเขาแหมตีเอาหำแหมไม่โจกของเขามันก็สิมีแต่สองหาสองหกหนึ่งหาหนึ่งหกนี่บ่
อืม ฝันว่ายังไงแม่ อืม
ไปอันกำนมเขาไปโจกของเขาว่าซั่นว่าเอซี่ว่าเลขเขาได้ละเด้อแม่ว่าซั่นว่า
อืม อืมค่ะ
เพิ่นซื้อไว้เออเพิ่นซื้อไว้นั่นผิดอยู่บ่ผิดกฎหมายบ่เขาบอกจังซี่น่ะ
บ่เป็นหยัง
เพิ่นว่าเพิ่
ไม่ความฝันแม่
ค่ะ
นฝัน
ความฝัน
ความฝันครับผมฝันนะฮะ
ซื้อไว้ซื้อลอตเตอรี่
เพิ่นฝัน
อ
ไว้เสี่ยงไว้
เออ
ืม
เนาะ
เพิ่นซื้ออันไว้น่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี
ค่ะ
บ่แม่นเด็กเขาได้บ่ว่าซั่นว่าแล้วเมื่อวานนี่ได้มานั่งอยู่แค่นี่ล่ะ
ครับ
เลขนี่มันก็ออกเพิ่นออกอยู่มือนี่อยู่หลังมือนี่นี่เห็นบ่มันเป็นเน่าอยู่นี่ก็เบิ่งเอาตีเลขเลยนี่ นี่มันเป็นเน่าเน่านี่เห็นบ่
อืมค่ะ
เนี่ย นี่มันเป็นเน่าวันนี้แม่อุดรน่ะลูบไปลูบมา
ครับ
ก็เลยท้าถามอันอีซี่ล่ะเพิ่นโทรมาก็เลยว่า เอาเบิ่งดูนี่เลขอยู่แขนนี่เบิ่งดูว่าฉันเป็นตัวไหนเฮาลูบจังซี่น่ะมันเป็นมันหลกขืนเป็นสามเป็นเลขสาม
อืม อืม
บัดนี้ลูบไปลูบมาเป็นเลขหนึ่ง
อืม
อืม
อยู่หลังมือนี่ลูบไปลูบมาแฮงขืนใหญ่หลังอันสามหนึ่งน่ะ
อืม
ขืนสามหนึ่งเบิ่งเกิ่งอยู่หลังมือนี่แหม่หมู่บ้านนี่แหม่เนอะ
อืม โอ้เลขขึ้น เลขขึ้นหลังมือ
แม่น
สามหนึ่ง
เออบัดนี้บัดนี้แม่อันก็ได้ให้แม่อีอีซี่น่ะเบิ่งนี่ดิก็ขึ้นเป็นเน่าอยู่นี่แม่อีอันอีซี่น่ะเพิ่นได้เบิ่งเพิ่นว่าเป็นเลขศูนย์เพิ่นว่าอยู่มือเด้อนี่อยู่มือ
ครับ
เพิ่นว่าเป็นเลขศูนย์เพิ่นน่ะเห็นเป็นเลขห้ากับเลขเจ็ดเพิ่นว่า แต่ว่าแม่อุดรน่ะเห็นเป็นเลขศูนย์เป็นเลขหกเป็นเลขเจ็ดอันนี้เลขอยู่มือ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนในฝันว่าเขามาหักเมื่อนั้นก็ฝันว่าโคตรมาหักมาหักแม่อุดรน่ะจักสิออกตัวไหนแต่ว่าให้คิดจารณาให้อีซี่คิดจารณาเบิ่ง
ครับแม่
บอกความฝันคนมาหักให้ฟังแหน่
เออเว้าความฝันคนมาหักนี่ล่ะแต่ว่าเลขนี่ออกอยู่มือ
อื
แต่ว่านี่อันเว้าให้ฟังตัวนั้นก็ให้ไปก่อนน่ะบ่แม่นบ่ตัวนั้น
ม
เอาเพิ่นพันอะไร
ตัวที่แรกให้ตัวใดคันได้ได้อยู่
เพิ่นพันอะไรก็เว้ามาเลยแหม
ที่แรกอะก็แม่ก็ลืมแม่มันเขียนไว้ใส่ล่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้แม่สรุปเลยดีกว่าว่างวดนี้มีตัวไหนบ้างครับผม
โอ้โอ้โอ้จำได้แล้วจำได้แล้ว
เออ เออ
มันเด็กหกตัว
ฮะแม่ให้รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอครับ
อืม เอ้า
เออ
เอา
ขนาดจำบ่ได้เดะนี่
ขนาดจำไม่ได้เนาะ
เออจำได้แล้วหกตัว
อ่า
ป๊าด
มีอะไรมั่งแม่
เอาอันปากกามาที่แต่เขียนให้เบิ่งหกตัวแม่
อืม
รางวัลที่หนึ่งเลยผมแม่
แม่นได้หกตัวอันนี้มันเด็ก
อืม
อันนี้ห้อง
อันท้ายสองตัวเปรียบเทียบตัวนี้เนาะมันเป็นจังสี่ให้ตีเอาบัดนี้เปรียบเทียบตัวนี้สองตัวนี่ล่ะแม่เราเห็นเป็นตัวนี้
ห้าศูนย์เจ็ด กับแปดแปดบ่
อันสี่เหลี่ยมเหลี่ยมตัวนี้สี่เหลี่ยมเหลี่ยมนี่แหละ
อืม
คันมาเด็กหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นให้จังสี่
เลขแปดไทยตัวน่ะ แปดแปดตัวน่ะ
กะกะให้ตีเอายังมาเด็กจังสี่ตัวนี้ล่ะตัวนี้นี่แล่นมาใส่ตัวนี้
อืม
เอาแม่ยกขึ้นหน่อยครับ
มันทับกันอยู่
เออมันจะได้เห็นนะแม่เนาะ
เด้อ ให้ตีเอาเด้อนี่มันทับกัน
ครับ
แม่เห็นน่ะมันทับตัวนี้ล่ะนั่งไปเบิ่งมาเด็กตัวนี้กลายเป็นหกหกจังสี่นะ
โอ้แปดแปดนี่กลายเป็นหกหกว่ะแม่
ค่ะ
แม่นตัวนี้นี่นี่มันทับกันตัวนี้มันไปทับตัวนี้คือตอนนั้นนะตะกี้นะเห็นบ่
โอ้ มันมองไม่เห็นเลย มีปากกาน้ำเงินไหมครับ
มาไหม
มองไม่เห็น
เอาเอา
อืม
ปากกาน้ำมันเพิ่นก็ได้เข้มกว่า
ปากกาน้ำเงินดีกว่า
เห็นบ่อันบ่บัดนี้
ครับ แม่แม่แม่ตั้งตรงๆเลยแม่
ชัดกว่าเก่า
เออ
เอาใส่หน้าเอิกไว้โลดเออ
แล้วใส่หน้าอกหน้าหน้าเอ่อหน้าอกแม่ไว้อ่าห้าศูนย์เจ็ดทับแปดแปดหรือเปล่าครับแม่
เออห้าศูนย์เจ็ดทับแปดแปด
เออถ้าแปดแปด
เออ
เนาะ
เออ แ
หันมา
มันมัน
ต่ว่า
ทางนี้แม่
จะชัดกว่านะ
ค่ะอืมเป็น
มาทางนี้น้ำกันแน่
แต่ว่า
มันจะชัด
แนวทาง
ตัวนี้มัน
กว่า
จากแม่อุดรค่ะ
มาทับ แปดแปดเด้
ค่ะหันมา
ตัวหกหกนี่มันไปทับเลขแปดแปดไว้
ค่ะนี่เป็นแนวทางของแม่อุดร
อ
อื
ื
ม
ม
เออ ตัวหกหกนี่มันจะไปทับเลขแปดแปดไว้
ครับ
แต่ว่าให้เบิ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
แล้วศูนย์สามนี่คือเลขแก้วน้ำเหรอครับแม่
ศูนย์สามนี่แม่ตีเป็นเลขแก้วน้ำถ้าว่าเลขออกแล้วสามศูนย์ เลขออกแล้วสามศูนย์แม่ได้ตีใส่แก้วน้ำผู้ใดเพิ่นมักแก้วน้ำแก้วน้ำนั้นมีอันสามแก้ว
อืม ครับ เจ็ดก็ได้
มีเลข
ค่ะเดี๋ยว
หกหนึ่ง
สอง
เดี๋ยว
ก็ได้
ตัวอีกมันบ่
เขียนซ้ำอีกเทีนึงแล้วนะปากกาบ่ชัดเนาะค่ะ
เอออันนี้ล่ะเห็นเห็นตัวนั้นเห็นหกตัวมันบ่ตัวนี้นี่เพิ่นสิมาทับตัวทั้งเทิง
ครับ
อืม
บ้านนี้ตัวนี้เพิ่นก็อยู่ตั้งหาก
อืม
เอฟ ซี ตีเอานะครับผม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
เออ ให้ตีเอาให้ตีเอา
นี่เป็นแนวทางของแม่อุดรเนาะค่ะ
แปดแปดนะ มีหกตัว
นี่นะบ่ได้ไปเรียนแบบไผ
FC ตีเอาเนาะค่ะเนาะ
เห็นไปว่าปอ
อันน่าสิเป็นหาสุดศูนย์เจ็ดทับแปดแปดแล้วก็หกเจ็ดแล้วก็หกหกนะคะ
อืม
น่าสิเป็นตัวนี้เนาะแม่เนาะเป็นแนวทางนะคะ
จ้ะหันหัวเอาเด้อหันหัวขึ้น
ครับผม
แล้วก็มีศูนย์สามค่ะชอบจังตามบ่มักกะพานเนาะค่ะเนาะ
หัวลงเอา ถ้ามีศูนย์สามน้ำสามศูนย์น่ะถ้าว่าเลขออกแล้วสามศูนย์
ก็เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
ถ้าว่าเลขออกแล้วสามศูนย์ก็ให้ตีเอา
สามศูนย์ก็เอา